สวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อนเพลงน้องอาชาน้องน้องบ้าสุโขสุคนนะครับผมสำหรับมื้อนี้ยามมื้อเช้านะครับผมเฮาสิมาพ้อกันในสวยง่ายเงยอีกคือเก่านะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับมื้อนี้นะครับผมเฮาสิมาเบิ่งเลขล่างนะครับผมเลขล่างของเฮาในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆเพิ่นก็บอกว่าแอดเพิ่นว่าสูตรเลขล่างของเจ้าสูตรที่หลักร้อยบวกหนึ่งนั่นว่าซั่นมาเลขหลักร้อยบวกหนึ่งก็คือสูตรนี้นะครับผมเฮาใส่มาตั้งแต่กรกฎาปีกายนี่นะครับเฮาใส่มาตลอดแล้วในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้มันเป็นจังซี่บาดนี่ความหมายของเพื่อนๆเพิ่นกระทักท้วงมาเนาะเพิ่นว่านี่นะครับผมที่มันผิดผิดถึกถึกผิดผิดถึกถึกอยู่นี่นะครับนี่นะครับมันเที่ยวเข้าเที่ยวออกเที่ยวผิดเที่ยวถึกนี่ครับถึงมันสิเดินมาก็จริงอยู่มันก็มีสะดุดมีหยังมานะครับบาดนี้เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดจังซี่ไปหยังว่าซั่นแอดว่าซั่นเจ้าลองเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่นเพิ่นแนะนำเนาะครับโอ้เพื่อนๆเพิ่นก็ดีๆนะครับเนาะเพิ่นแนะนำเพิ่นว่า เจ้าเอามาเดิน3แต้มไปหยังว่าซั่นว่าเอาเดิน3แต้มลองเบิ่งบ่หลุดจักเที่ยเด้ว่าซั่นว่าเอาเดิน3แต้มก็คือเอาหลักร้อยนี่นะครับเอาหลักร้อย ที่แรกนั้นแอดเอาหลักร้อยนี่มาบวก1นะครับ เอาหลักร้อยมาบวก1แล้วก็เดินไป2แต้มนะครับ1 1บวก1ก็ได้2เนี่ย2 3สินะครับ2 3มันก็เข้าอยู่แต่ว่ามันเข้าหลุดๆเนาะแล้ววันที่นี่ก็เลยเฮ็ดคือยังเพิ่นว่านะครับคือเพื่อนๆเพิ่นแนะนำมาเนาะเพิ่นว่าเดินไป3แต้มเลยว่าซั่นเอาหลักร้อยมาเดินไป3แต้มเลยก็1กับ1 2 3ไปเลยนะครับบานที่นี่มันได้เลขหลายโตบัดนี้นะครับคันเอาหลักร้อยมาเดิน3แต้มมันเป็นเด่นล่างแต่ว่ามันก็บ่หลุดดอกแต่ว่ามันได้หลายโตเนาะมันได้หลายโตบานที่นี่ เฮาก็เลยมา เฮ็ดอันนี้มาเทียบนะครับผมหาโตมาเทียบนะครับหาโตมาเทียบคือว่าให้มันหน่อยโตลงนะครับมัน3โตเลยเพื่อนๆเพิ่นแนะนำมามันเป็น3โตบ่ไดนะครับเพื่อนๆเนาะ มันเป็น3โตบานที่นี่ ก็เลยว่าเฮ็ดจังไดเนาะมันจังสิเหลือหน่อยว่าซั่นบานที่นี่เฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับเพื่อนๆเฮาเอาสูตรมาเทียบชนนะครับเพื่อนๆเนาะสูตรมาเทียบชนก็คือเฮาสิเอาตัวนี้นะครับ เอาเลขล่างนี้ละเอาเลขล่างตัวของมันนี่ละนะครับเนาะเอาเลขล่างตัวนี้ตัวนี้เอาหลักร้อยมาเดินแต้มนะครับ ตัวนี้เอาหลัก10ล่างมาเดินแต้มนะครับเอามาเดินแต้มคือกันนะครับเอามาเดินแต้มแต่ว่าหลัก10ล่างนี่เอามาเลยนะครับแต่ว่าเดินไปเทียละ2แต้มนะครับจังเลขเก้าตัวนี้นะครับผมก็เอาเก้ามานะครับเดินไป2แต้มนะครับเทียละ2แต้มได้เลข3ตัวให้มันได้ทอกันนะครับเนาะให้มันได้3ตัวทอกันตัวนี้ก็เก้านี่ก็บวก2ก็ได้1นะครับ1บวก2ก็ได้3เดินไปเทียละ2แต้มแบบนี้นะครับผม9บวก2เป็น1บวก2เป็น3มันสิได้9 1 3แล้วเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับกับหลักร้อยเดินแต้ม3แต้มนี่เนาะมันก็สิได้1 2 3อันนี้ได้1 2 3อันนี้ได้9 1 3เด้มันเดินเทียละ2แต้มเนาะแล้วบานที่นี่เลขมันคือกันเนี่ยมันเฮาสิมาเบิ่งเลขตัวใดมันคือกันตัวมันคือกันมันมีอยู่2ตัวนะครับมันมีอยู่2ตัว มันมี2ตัวมันมี1กับ3นะครับมี1กับ3แล้วบานที่นี่เลขมันออกไปที่30ตัวนี้มันเข่าอยู่แต่ว่ามันหลายตัวเนาะเลขเด่น3ตัวนี่ซื้อยากนะครับมันเอายากมันหลายตัวนะครับถ้าเฮาไปวิ่งนี่บานเบอร์เลยนะครับผม60ตัวเพิ่นเไปกลับนะครับเพื่อนเนาะมันหลายนะครับถ้า2ตัวนี่ก็40หมดนะนี่เอาไปวิ่งนี่40ตัวนะครับเพราะว่าหลักละ20ตัวไปกลับนี่นะครับเนาะนี่มันสิได้ เลขตัวเดียวก็ได้20ตัวแล้วเลข2ตัวไม่สิเป็น40ตัวเพราะฉะนั้นเลขวิ่งนี่นะครับเพื่อนเนาะ 3 ตัวนี่หลายนะครับผมบ่สามารถที่จะจับเอาได้เนาะเพราะว่าคัน2ตัวยังพ่อวัดเวียงอยู่นะครับเนาะคันตัวเดียวก็โอเคนะครับพ่อไปได้นะครับคันเลขตัวเดียวนะครับเอาไปวิ่งตัวเดียวมันก็เป็น20ตัวนะครับถ้าเลขวิ่งเนาะแล้วบานที่นี่เฮามาเทียบชนแบบนี้แล้วบานที่นี่มันก็เลยได้ไปที่2ตัวบางงวดมันก็ได้ตัวเดียวบานนี่มันก็โอเคนะครับโอเคนี่โอเคแล้วนะครับเนาะนี่มันเพื่อนเนาะบานที่นี่เฮาก็มาเทียบชนแล้วมันได้1กับ3มันออกที่30นะครับงวดต่อมานะครับผมงวดต่อมาเพื่อนเนาะงวดต่อมาเอาหลักร้อยนะครับเอาหลักร้อยมาเดินแต้มเพื่อเขานะครับนี่หลักร้อยมันก็เลข3เนาะมันออก308เนาะเลขหลักร้อย3เนี่ยก็3 4 5นะครับหลัก10มันออก30เอาเลขหลัก10มาเลยหลัก10นี่หลัก10ออกมาเลยเอามา3บวก2เป็น5บวก2เป็น7นี่นะครับเนาะเนี่ยบานเอามาเทียบเบิ้งบานตัวใดมันคือกันมันคือกัน2ตัวนี่คือเลข3กับเลข5นี่นะครับตัวใดมันคือกันเขาเขียนไปเนาะ3กับเลข5มันออกไปที่57นี่ก็หมายความว่าวิ่ง2ตัวนะครับวิ่ง2ตัววิ่งล่าง2ตัวนะครับเนาะมันชน2ตัวเอา2ตัวนะครับเนาะนี่นะครับผมมันออกไปที่57นี่เมื่อเขาไปที่เลข5นะครับผมงวดนี้นะครับผมเอามาเทียบแล้วนะครับมันได้ไปที่2ตัวกัน5กับ7นะครับมันคือกันเนี่ยนะครับ5กับ7บานที่นี่เลขมันออก07นะครับเลข7ตัวนี้เขาไปที่หลักหน่วยล่างนะครับนี่นะครับผมมันก็มาแบบนี้เนาะแล้วบานที่นี่งวดต่อมานี่มันน่ารุ่นนะครับน่ารุ่นเพราะว่าเป็นอย่างที่งวดนี้นะครับหลักร้อยออกมาเลยนะครับผมเลขหลักร้อยมันก็ออกไปเก้า มันออกอีกอย่างล่ะ นี่ครับ1มีนาเนาะมันออก905เนาะ905กับ07เนี่ย905 9 9มาเลยนะครับ9มาเลย9แล้วก็เดินแต้มมาเลย901เนาะ901มานี่หลักหน่วยนะครับโอ้ยหลัก10ล่างมันก็0 0เอา0 0มาเดิม2แต้ม0บวก2ได้2 2บวก2ได้4ได้0 2 4นะครับเอามาเทียบแล้วได้เลข0ตัวเดียวนะครับ ได้เลข0ตัวเดียวบานที่นี่เขาเอาเลข0นี่ไปวิ่งนะครับวิ่งล่างนะครับมันก็ออกไปที่03นะครับมันเข้าไปที่เลข0เข้าที่หลัก10นะครับออก03นี่ได้ตัวเดียวนะครับนี่โซนี่เสียบชนแล้วได้ตัวเดียวงวดต่อมานี่กันนะครับเทียบแล้วนะตัวนี้890ตัวนี้024คือกันเพราะว่าเลขมันออก0หนูเลยนะครับมันได้024แล้ววันที่นี้ เอามาเทียบแล้วมันก็ได้เลข0นะครับได้เลข0ตัวเดียวนะครับได้เลข0ตัวเดียวได้เลข0ตัวนี้แล้วก็เอามาวิ่งนะครับวิ่ง0ตัวนี้มันก็ออกไปที่10นะครับเลข0ของหลักหน่วยนี่นะครับผมวิ่งตัวเดียวมันชนตัวเดียวเอาตัวเดียวไปวิ่งนะครับแล้วงวดต่อมานี่นะครับผมงวดต่อมานี่678นะครับผมสูตรที่1เนี่ย678สูตรที่2เนี่ย135มันบ่ชนกันนะครับ มันบ่ชนกันถามันบ่ชนกันกับแบบนี้จับคู่เลยนะครับเพื่อนๆจับคู่เลยจับคู่มันจะได้บ้านี่จับคู่มันได้เก้าคู่นะครับเพื่อนๆ จับคู่มันได้เก้าคู่แล้วกลับพร้อมนะครับกลับพร้อมมันออกตัวกลับเลยถ้าเขาจับมันสิเป็น61 63 65 71 73 75 81 83 85แต่เลขมันออก58เขาต้องกลับพร้อมนะครับกลับพร้อมมันสิเป็น18คู่นะครับเป็นเลข18คู่ นี่นะถ้าจะเข้ากลับพร้อมเป็นเลข18คู่เลข18คู่บานที่นี่มันก็ออกไปที่58มันก็เข้าคู่58นะครับเพราะว่ามันบ่ชนจับคู่เลยนะครับเพื่อนเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเพื่อนงวดต่อมานี่นะครับ ตัวนี้ได้ไปที่10901นะครับตัวนี้ได้ไปหา79นะครับ579บวก2เนาะ579เทียบแล้วนะครับมันคือกันไปที่ตัวเดียวก็คือเลข9นะครับเลข9ตัวนี้นะครับผมได้เลข9ตัวเดียวงวดนี้ นะครับผมแล้วเฮาเก่าเลข9ไปวิ่งเลยนะครับเอาเลข9ไปวิ่งมันก็สิเข้าไปที่09นะครับผมเลขมันออกไปที่09เนาะแล้ววันที่นี้เลขวิ่งตัวเดียวนี่ครับมันได้ตัวเดียวแบบนี้มันก็โอเคนะครับเนาะนี่ถ้ามันบ่ได้2ตัวมันได้ตัวเดียวมันหน่อยนะครับได้ตัวเดียววิ่ง9ตัวเดียวนะครับเข้าไปที่09นะครับเลข9ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยล่างเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่ก็บ่นั่นคือกันนะครับผมนี่นะแต่ว่าเลขวิ่งนี่20ตัวเด้ แต่ว่าขันจับคู่นี่18คู่นึงเด้นะครับผมมันบ่หลายซ้ำเลขอยู่นี่จับคู่กันบ่หลายซ้ำเลขตัวเดียวนะครับบ่หลายซ้ำเลขวิ่งเลขวิ่งนี่20คู่นะครับตัวนี้จับคู่กันแล้วได้9 9กับพร้อมเป็น18คู่นะครับ18คู่นี่ก็มันบ่ชนกันก็จับคู่เลยนะครับจับคู่แล้วมันจับคู่กันอยู่นี่นะครับผมกลับพร้อมมันได้18คู่18คู่มันก็เข้าไปที่คู่06นี่นะครับ06นี่นะครับนี่นะครับผมเข้าแบบนี้เนาะ06นะครับเพื่อนๆเนาะนี่เลข อย่างละ3ตัวกลับพร้อม18คู่เนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับผมงวดต่อมานี่ตัวนี้ได้ไปที่012ตัวนี้ได้ไปที่024คือเก่านะครับผมแล้วบานที่นี่มันคือกันอยู่0กับ2นะครับ0กับ2นี่ถ้า0กับ2ตัวนี้ถ้าเฮาเอาไปวิ่งนะครับมันก็เป็น40คู่เด้อนี่เด้อเป็น40คู่เด้อถ้าเลขวิ่ง2ตัวนี่บานเลยนะครับบานนะครับแต่ว่าก็ยังพอสู้ได้อยู่นะครับผมถามมันมาจริงเฮาก็กล้าสู้อยู่ครับมันถือไป 2-3 งวดแล้ว20 40ตัวก็บ่ย่านดอกครับมันเคยถือมาคันถือมา 2-3 งวดแล้วเว้ยเท่าใดก็บ่ย่านซื้ออย่างเดียวนะครับโอเคซื้อเลยนะครับผมแต่ว่าคันมันบ่ถือบ่ย่านเด้นะครับโอ้ยเสียเงินบ่เนาะว่านี่นะครับเนาะมันก็มาแบบนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้มานํกันเลย202นี่ครับชนกัน02ก็ออก02เลยเนาะนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆแล้วบานนี้งวดต่อมานี่นะครับงวดล่าสุดนี่นะ งวดล่าสุดงวดที่มันออก92นี่เนาะนี่นะครับตัวนี้ก็เอาเลขหลักร้อยมาเดินแต้มกัน1 2 3นะครับแล้วก็เอาเลขหลัก10ล่างมาเดินแต้มนะครับผมมันออก02เก่าเลข0มาเดินนะก็0บวก2ได้2 2บวก2ได้4ได้0 2 4แล้วบานที่มันคือกันไปที่เลข2นะครับมันคือกันไปที่เลข2แล้วเอาเลข2มาวิ่งนะครับผมวิ่งเลข2นะครับแล้วมันก็ออกไปที่92นี่นะครับผม92งวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆเนาะเข้าไปที่92นะครับแล้วบานสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่1กรกฎาคม2565นะครับนี่นะครับเลขวันที่361807นี่นะครับเลขหลักร้อยคือเลข8นะครับเอามาเดินนะครับเพื่อนๆเพื่อนบอกให้เดินแบบนี้เนาะไปก็เดินนะครับ8นะครับ8 8 9 0นี่ได้3ตัวนี่ได้890เนาะแล้วบานที่นี่หลัก10ตัวนี้มัน9 92นะครับเอาเลข9มาบานนี้นะครับ9บวก2ก็ได้1นะครับ1บวก2ก็ได้3มันก็สิได้913ตัวนี้เนาะบานนี้913บาทเฮาเบิ่งเลขอยู่นี่นะครับผม เลข2อันนี่ มันคือกันตัวใดเนาะบานเนาะเพื่อนๆเลยนี่นะครับบานที่นี่พอดีเฮาเบิ่งแล้วเลขมันสิคือกันอยู่ตัวเดียวเด้นะครับมันคือกันอยู่ตัวเดียวก็คือเลข9เด้นี่นะครับ ส่วนอื่นบ่คือกันเนาะคือกันเลข9ตัวเดียวนี่นะครับ นี่นะครับมันคือกันที่เลข9 นี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมงวดนี้ กสิไปที่เลข9นะครับผม นี่นะครับวิ่ง9ตัวเดียวงวดนี้ นะครับ วิ่ง9ตัวเดียวเพื่อนๆงวดนี้เนี่ยวิ่ง9นะครับ9วิ่ง9เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่ตัวนี้นะครับ มันมาแบบนี้เลยเลข2สูตรชนแต่ว่าเพื่อนๆว่าคันเอา3ตัวนี้มาเป็นตัวเด่นนี่มันก็จับยากนะครับมันจับยากอยู่เพราะว่าจักมันสิไปหลักหน่วยหลักสิบนะครับเพราะว่าเลขบางงวดบางสูตรมันก็บ่เข้าเด้นะครับเนาะบางสูตรมันก็เข้าบางสูตรมันก็บ่เข้าถ้าเอาไปเทียบชนจังซี่นี่นะครับจังตัวนี้นะครับผมจัง0กับ2หรือว่าได้มันได้2ตัวนะครับแต่ว่าในช่วงหลังมานี่รู้สึกว่ามันสิโอเคนะครับนี่ตั้งแต่นี่มานี่ครับตั้งแต่เดือนมีนามานี่โอเคเด้ได้ตัวเดียววิ่งตัวเดียววิ่งตัวเดียวแล้วก็บ่ส้นกันนี่ก็จับคู่ได้18คู่นี่เขา58นะครับแล้วตัวนี้ก็ได้9นี่ก็วิ่ง9เขา09ตัวนี้กับ บ่ส้นกันก็จับคู่9คู่กลับพร้อมเป็น18นะครับเป็น18คู่มันก็เข้าคู่06นี่ครับผมมันก็มาแบบนี้ในช่วงหลังมานี่ดีนะครับผมตัวนี้ก็อยากหนักแน่นะครับเพราะว่าเอาไปวิ่ง0กับ2นะครับวิ่ง0กับ2เนี่ยมันก็สิได้40ตัวแต่ว่ามันก็บ่มีปัญหานี่ถ้าถือกมา1 2 3 4 5เอาถือกมาหางวดแล้วนี่ติโอ้ย2ตัวนี่บ่ย่านจักเวียดที่ซื้ออยู่ผิดก็สร้างหัวมันแล้วของข่อยได้แล้วมาหลายแล้วเนาะมันก็ยังเข้ามาอีกอยู่นี่นะครับออก02เนาะวิ่ง2ตัวนี่ไม่พลาดนะครับผมนี่เข้าไปที่02แล้วงวดนี้กับมาตัวเดียวนี่ก็จับกินบีเลยนะครับเพื่อนๆจับกินบีเลยมาตัวเดียวแบบนี้นะครับผมหอมห่วยๆเลยนะครับเอาข้าวคั่วใส่จักหน่อยนี่นะครับผมนี่เอาข้าวคั่วหัวหอมใส่นี่เว้ยเขาฮ้อนๆคุยบานนะครับผมเนาะว่ามันกุ้งเต้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมมาตัวเดียวแบบนี้เซ็ตโจรเลยนะครับถ้ามาแบบเดียวเนี่ยนี่นะครับผมโดคนเดียวโดเดนี่เซ็ตโจรแท้นะครับเนาะนี่เอาสองไปวิ่งเขา92แต่นี่รับกล่อมๆเพื่อนนะครับแล้วก็งวดนี้บานที่นี่เพื่อนๆเอ้ยเก้ามานะครับผมเก้าเนาะ วิ่งเก้านี่ก็กลมๆเหมือนกันนะครับกินกลมๆเลยนะครับเพื่อนๆวิ่งเก้าเพราะว่าเฮาหาตัวมาเทียบแล้วมันสิได้หน่อยโตน้อยลงนะครับน้อยน้อยตัวลงเนาะนี่นะครับเพื่อนๆนี่กินกลมๆนะครับนี่กินกลมๆเลยนี่ ไม่ต้องคิดอย่างไรต้องคิดมากเลยนี่นะครับผม นี่ วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับผม เพราะว่าเฮากับกันตัวนั้นไว้นํนะครับกันตัวอันเลขมาครบ2ตัวล่างของเฮานำเพราะว่ามาครบ2ตัวล่างของเฮารู้สึกว่ามันเดินมาโดนซะเหลือเกินนะครับมันเดินมาหลายงวดแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆมันก็เลยโอ้วันๆคือกันเนาะมันหลายงวดนะครับเพื่อนๆกันไว้ก็ดีคือกันนะครับผมเป็นตัวกันนะครับแล้ววันที่ผู้เพื่อนๆมันสิมักตัวใดก็จับไปใส่7 9คือ7ยังก็ว่าไปนะครับแล้ววันที่นี่ตัวนี้นะครับเด่นล่างวิ่งล่าง2ตัวของเฮานี่นะครับตัวนี้ นี่นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้สูตรที่1นะครับ2ตัวมา1ตัวนี่นะครับ2ตัวมา1ตัวมันได้6กับ7นะครับหรือสิเป็น6 9หรือสิเป็น7 9ก็ได้นะครับผมเฮาจับใส่นี่ก็ได้นี่ตัวนี้6 9 7 9นี่ให้มันหน่อยตัวลงเนาะแล้วก็สูตรที่2นี่นะครับ สูตรที่2นี่ก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายตัวที่2มันเป็นหยังตีมันส้นเลข9นี่ตัวนี้นี่นะครับผมนี่ตัวนี้มานี่มานี่มานี่เดินมาทุกงวดทุกงวดทุกงวดแล้ววันที่นี่มางวดนี้ได้8กับ9 8กับ9ส้นเลข9ตัวนี้นะครับนี่เลข9ตัวนี้มันส้นเลข9ตัวนี้ก็โอเคผ่านนะครับผมผ่านไปเลยนะครับเนาะแล้ววันสูตรที่3บันนี่สูตรที่3สูตรที่นำเสนอให้เพื่อนๆแล้วนะครับ3สูตรนี่นำเสนอเพื่อนๆแล้วบันก็2ตัวมา1ตัวคือกันนี่เดินมาเดินมาเดินมาปุ๊บนี่นะครับตัวนี้ได้7กับ3บันนี่ เอาบันนี่ ตัวนี้ได้7กับ3นะครับเพื่อนๆตัวนี้ได้7กับ3แล้วตัวนี้ได้8กับ9ชน9พันนะครับ ตัวนี้ได้7กับ6มันจะคือกันอยู่ตัวนี้6 7นะครับ สูตรที่1นี่มัน6 7สูตรที่3นี่มัน7 3เพราะฉะนั้นมันคือกันไปที่เลข7นะครับเลข7ชนเลข7นะครับเพื่อนๆนี่ชนเลข7นะครับ เพราะฉะนั้นเลขมันต้องเป็น7 9เด้ มันต้องเป็น7 9คักๆนะครับผมเลข7 9คักๆเลย ก็จะเป็นแนวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ7 9นะครับ7 9กับ3 9ไป7 9 3 9 8 9 3คู่นึงนะครับผม7 9 3 9เข้าได้ตัวยืนลักแล้วก็คือ9นะครับ7 9 3 9 8 9นะครับเพื่อนๆ7 9 3 9 8 9พะนะพะนะ นะครับอันนึงมันก็ได้7กับ3อันนึงได้7กับ6อันนึงได้7กับ3อันนึงได้9 9กับ8 8กับ9ละเอา8กับ9ตัวนึงได้9บานที่นี่มันก็สิเป็นจังซี่แล้วบานนี่ความหมายของมันนี่มันก็เป็นจังซี่แล้วตัวนี้ก็ได้9แล้วนี่9ตัวนี้มานี่แล้วตัวเก้ามานี่แล้วตัวเก้านี่นี่นะครับตัวเก้ามานี่แล้วตัวนี้ก็7นี่ตัวนี้7นะครับผม7 7คือกันแล้วนี่นะครับมัน7คือกันแล้วนะครับบานที่นี่ถ้าเกิดกันหลุดนะครับมันก็จะเป็น7 9เห็นบ่7 9นะครับ7 9นี่ตัวนี้7 9เห็นบ่ บานนี้ก็ตกกลับมันก็สิเป็น9 7เห็นบ่ บานที่นี่ ตัวที่เหลือนี่ก็คือ8 3 6นี่มันก็บ่เท่าไหร่ดอก3 6ก็สิ6 9นะครับผม6 9 9 6แล้วบานที่นี่ก็3 9นะครับผม93นะครับตัวที่เหลือมาแล้วก็89นะครับผม98นะครับเพื่อนๆนี่แล้วมันก็มีเท่านี้แหละนะครับเนาะนี่1 2 3 4 5 6 7 8ได้8คู่นะครับเพื่อนๆได้8คู่5 6 7 8ได้8คู่แต่ว่ามันเด่นที่สุดก็คือตัวนี้นะครับเด่นที่สุดก็คือตัวมันส้นกันนี่2ตัวนี่ก็7 9 9 7นี่นะครับ นี่นะครับ มีเท่านี้แล้วสูตรนี้สำหรับสูตรนี้วะ นะครับมันมาแบบนี้เด้เพราะว่าก็สิมันสิเป็นอันนี้ขึ้นมามันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับมันเป็นแบบนี้เพราะว่านะครับผมเพื่อนเพิ่น บอกว่าเอาเลขตัวนี้มาเดิน3แต้มมันจังสิบ่หลุดเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเจ้าเดินมานี่มันหลุดเพิ่นมานี่เจ้าเดินแบบนี้มันหลุดว่าซั่น นี่เจ้าเดินแบบนี้มันหลุดนะครับเดินแบบนี้มันหลุดพืดมานี่มาหอดงวดนี้มันหลุดนะครับ คันเจ้าเดินคันเอาตัวนี้มาเป็น6 7 8มันสิบ่หลุดว่าซั่น มันก็บ่หลุดอีหลีแล้วเพราะมันออก06เนาะนี่6 7 8บานนี้ตัวนี้มันเข่าอยู่แล้วนะครับมีงวดเดียวที่มันหลุดในช่วงระยะปีใหม่มานี่แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันหลุด3งวดนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมันหลุด3งวดนะครับมันเดินมามันก็หลุด1 2นะครับผมแล้วก็3หลุด3งวดแล้วก็ต่อมาก็เป็นงวดที่4นี่บ้านนี่ถ้าเฮาสิเฮ็ดแบบนี้นะครับนี่งวดนี้นะครับผมเฮาก็ได้9กับ0แต่ว่าเพื่อนๆมาเอา8มาใส่น้ำอีกว่าซั่นว่า890เลยว่าซั่น นี่นะครับผมเพิ่นแนะนำมาแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจก็จริงอยู่แต่ว่ามันหลายโตนะครับผมมันหลายโตก็คือมันมี3โตเทียบจังใดบาด นะครับยุงกองร้อยอีกแล้วครับเลข3ตัวนี่มันหลายเด้อนะครับผมเฮาจะเอาไปเฮ็ดจังใดบาดเอาไปคั่วแบบใดนะครับมันจังจะได้น้อยลงนะครับเฮาก็เลยหาวิธีนะครับวิธีของเราก็คือเอาตัวใกล้ๆกันนี่ละนะครับนี่เอาตัวใกล้ๆกันนี่นะครับเอาเลข9นี่มาเดินเลยนะครับผมคำไปที่2แต้มนะครับผมเฮากับเฮ็ดคือกันบันไดเฮาเฮ็ดให้มันต่างจากตัวนี้จักหน่อยก็คือ9บวก2นะครับผมบวก2บวก2เนาะ นี่บวก2นะครับผมบวก2นี่นะครับผม บวก2นะครับบวก2บวก2เนี่ย2 9บวก2เป็น1 1บวก2เป็น3นี่ส่วนไปที่เลข9บาทนี่เฮ้ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเซ็ตโจรงานนี่นะครับผม เซ็ตโจรนะครับเพื่อนๆ เซ็ตโจรได จะไปลำไรนะครับเพื่อนๆเนาะนี่เลขของเฮาบ่อยู่กับแปดกับเก้านั่นล่ะว่าไปใส่นะครับย้อนไปแปดกับเก้างวดนี้เนี่ยบ่แปดกับเก้าเนี่ยแค่เจ็ดแปดเก้าสามตัวนี่นะครับเพื่อนๆเนาะแต่ว่าคัน2ตัวนี่เฮาวิ่งเนี่ย มันนี่มันมาตัวนี้มันให้กำลังใจเฮาตัวนี้คือเฮาวิ่งตัวเดียวมันเข่าวิ่งตัวเดียวมันเข่านะครับ เพราะว่าอยู่นี่มันจับยากเด้เพื่อนๆว่าเอามาเดิน3แต้มจับยาก3ตัวจักเสี่ยวตัวใดนี่ครับ901เอาตัวใดเนาะบ้านนอนนะครับ มันเอายากนะครับเพื่อนๆเนาะนี่ระบาดที่ตัวนี้คือกันนี่มัน3ตัวนี่มันเอายากนะครับเอายากเอาตัวนี้มาเทียบแล้วมันเอาง่ายได้ป่ะนี่นะครับผมเอาง่ายนี่อันนี้ได้0อันนี้ได้0อันนี้ก็ได้0ออก03อันนี้ได้0ออก10อันนี้บ่ได้ได้18คู่นะครับน้อยก็ตัวเดียวอีกนี่แต่ตัวนี้จับคู่แล้วได้18คู่ได้ออก58นะครับตัวนี้นะครับผม20คู่ได้นี่วิ่ง9นี่20คู่นะครับตัวนี้18คู่นี่บ่ซ้นกันจับคู่ได้18คู่นะครับงวดนี้มันน่าสิบ่ซ้นกันนะครับ ถ้ามันบ่ชนกันนี่ว้ายได้18คู่ได้นี่นะครับถ้ามันชนกันตัวเดียวได้20คู่ได้เพื่อนๆเอ้ยอย่าไปลองกับมันเด้นะครับเนาะเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะเอานะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราจังค่อยสิมาสรุปให้เพื่อนๆนะสรุปฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับผมในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้เอาเลขวิ่งล่างตัวเดียวมาให้เพื่อนๆซะก่อนเนาะวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ มันได้ตัวเดียวนะครับผมอันใดมันได้2ตัวเฮาก็บ่เว้าเนาะครับเฮาเว้าตัวเดียวนี่นะครับเนาะงวดนี้ได้2ตัวคือบ่ว่าวิ่ง2ตัววิ่ง2ตัวมันก็หลายนะเนาะเพิ่นได้ยินเพิ่นก็ตกใจแล้วเนาะ วิ่งล่าง2ตัวซั่นเฮ้ยเพิ่นก็ตกใจเนาะว่าสิหลายแท้ว่าซั่นว่ามันก็บ่40ตัวเพิ่นบอกว่าซั่นเฮาต้องว่าตัวเดียวเพื่อให้มันน้อยลงนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมไม่ได้โกหกแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆเนาะมันมี2ตัวและก็1ตัวเป็นบางงวดเสดนะครับผมเพื่อนๆอย่าเฝ้าปล่อยเด้อนะครับเพื่อนๆเด้ออย่าเฝ้าปล่อยอย่าเฝ้าด่าอย่าเฝ้าให้นะครับผมให้อย่าเฝ้าตีดีอย่าเฝ้าย่องให้เบิ่งฟังไปสากลนะครับเพื่อนๆเนาะให้เบิ่งไปสากลเนาะนี่นะครับ เฮาเฮ็ดตามเพื่อนๆเพิ่นแนะนำนะครับโอ้ยไปแก้เฟี้ยงกันธรรมดันคักดันแน่แต่น้อยอย่าพออย่าแม่เอ้ยนะครับเสียงรถนะครับโอ้ยดังทนมันไหวเลยนะครับผมเพื่อนเนาะ เสียงรถอีแตนนะครับผมมันแจไม่แจของแจอย่างละนะครับผมเนาะ เหยียบประสันดังกองบ้านกองเมียงอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมได้ไปที่แบบนี้เลยนี่30ไปนะครับผม บานนี้มันก็มา2ตัว2ตัว2ตัวเฮาก็คิดยากอยู่2ตัวเนาะบานนี้มาฮอดตัวเดียวนี่จะจัดการเลยบานนี้จัดการเลยนะครับเพื่อนๆเนาะหักข้อใส่นานกดเลยนะครับผมหักข้อคนใส่นานกดเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่จำบ่มีมุกมุนนะครับเพื่อนๆเนาะนี่งั้นต้องได้ตัวเดียวแบบนี้นะครับ เอานะครับผมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แอดไว้เพียงส่ำนี้เด้อคลิปต่อไปเฮาจังค่อยมาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายบนโค้งสุดท้ายโอ้ยเลขบนของเฮานี่คักแท้แน่นอนนะครับเพื่อนๆมีที่เด็ดนะครับเดี๋ยวไอ้สิมาโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายมีที่เด็ดนะครับผม3ตัวตรงๆเลยนะครับตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมตัวเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าให้เสียเป็นตัวร่องวะเสียเป็นตัวร่องเด้อเพื่อนเด้อตัวที่แอดเสียให้เป็นตัวเด็ดที่สุดนี่คือเสียให้เป็นตัวร่องจากที่มันได้มาตามสูตรก็คือ3คู่นั่นเนาะเลขบน3คู่นั่น3ชุดนั่นนะครับผมที่ให้ไปในคลิปที่ผ่านมานั่นเนาะนะครับแต่ว่าโตนี่มาเด็ดแห้งที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟันธงให้เพื่อนๆนะครับ ตำตึงแน่นอนงวดนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมตัวนี้ได้ไปที่เลขเก่าวิ่งเก้านะครับเพื่อนๆวิ่งเก้าเพราะว่าตัวนี้นี่ครับผมเฮ็ดตามเพื่อนๆบอกนะครับมันหลายตัวเลยหาตัวมาเทียบนะครับหาตัวมาเทียบแล้วได้เลขเก้าตัวเดียวจัดไปนะครับเพื่อนๆเอาสำหรับคลิปนี้สิไว้เพียงส่ำนี้เด้อนะครับผมขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงต้องคือเก่านะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมให้ทุกคนนะครับผมโชคดีมีชัยไปพร้อมๆกันนะครับผมไกลมือไกลเว้นแล้วมื้อนี้ไกลวันที่26ก็ได้ นะครับเพื่อนๆเนาะ26แล้วนะครับเพื่อนๆระวังเด้อนะครับเพื่อนๆอยู่น้ำไห้น้ำนาอยู่น้ำฟ้าน้ำฝนนะครับอยู่น้ำทงน้ำทาอยู่น้ำบ้านน้ำเฮือนนะครับผมระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผมฟ้าผ่านะครับผมเพื่อนๆเลยฟ้าผ่ามีคนตายนะครับผมอยู่ในบ้านในหมู่บ้านมีคนตายนะครับผมฟ้าผ่าอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไห้อยู่หน้านะครับอุ้ยเป็นตาย่านนะครับผมบอกมาแล้วนะครับเรียงฟ้าเรียงฝนฝนตกแห้งนะครับฟ้ามาเลือดเทือเท่าฟ้ามาเริ่มบึมบั่มนะฟ้าคำรามนะครับผมฟ้าห้องฟ้าผ่านะครับผมฟ้าผ่าผ่าลงเอ้ยฟ้าเสียดฟ้าเว้ยตาย่านนะครับเพื่อนๆหาแนวเลี่ยงบ่ได้ฟ้าผ่าสิไปรีอยู่ซ้ายนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมไว้เราต้องเฮ็ดจังไดล่ะนะครับผมโอ้ยนบหาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หมดแล้วคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ซอยปกปักรักษาเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะเอาให้เข้านะครับผมเป็นผู้ที่บริสุทธิ์จากการกระทำบาปทั้งปวงนะครับแล้วติตลอดปลอดภัยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมถ้ามีบุญญาบารมีนะครับผมบ่สร้างบาปสร้างกรรมนะครับสิมีบุญญาบารมีปกครองปกป้องนะครับเพื่อนๆปัด ให้ตลอดปลอดภัยนะครับผมเพื่อนๆบ่มีพยันตรายใดๆมาแผ่วพ่านแต่อย่างใดเพราะว่าเฮาบริสุทธิ์นะครับผมด้วยการปฏิบัติของเฮาบ่มีการกระทำผิดในศีลธรรมต่างๆนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดซีเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อนะครับเพื่อนๆเด้อนะครับเอาสำหรับคลิปนี้แอดซีลาไปเลยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ